สามข้อเรียกร้องที่ออกเอ่อที่มาเรียกร้องอ่ะง่ายๆที่เด็กๆมันออกมาเรียกร้องตอนนี้ คือสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการอนาคตที่ดีขึ้นค่ะคือเราต้องการถ้าการเมืองดีเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับเราในอนาคตบ้างอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยที่หนูประสบเองนะใน
อืม
ค่ะ
ฐานะที่หนูยังเป็นเหมือนตอนที่เรียนมหาลัยหนูยังต้องใช้ทางสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราเรียกร้องตรงนี้ได้จริงๆอ่ะสิ่งที่เรามันจะเกิดขึ้นมาก็คือทั้งทางสาธารณะที่ดีทั้งสาธารณูปโภคที่ดีอะไรหลายๆอย่างที่ดีที่ที่เราควรจะได้มากกว่านี้กว่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย
สาธารณูปโภค อืม
แต่เราดันไม่ไม่สนใจมันมองข้ามมันแต่เด็กรุ่นนี้เขาไม่มองข้ามอะค่ะ
อืม
เขาต้องการอยากได้จริงๆอยากได้สิ่งนั้นมาจริงๆเขาเลยออกมาเรียกร้องกันทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่ากั๊กก็เลยว่าสิ่งทั้งหมดคือคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้น
ใช่ แล้วก็ประชาธิปไตยที่มันแท้จริงแบบจริงๆ
อะไรคือประชาธิปไตยที่หนูคิดว่ามันจะต้องแบบอยากได้แบบจริงๆลูก
เอาแค่เอาแค่เรื่อง ง่ายๆก่อนละกันค่ะเรื่อง การเลือกตั้ง
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ คนที่อยู่ในรัฐสภาตอนนี้เอาจริงๆแล้วมันก็จะพูดว่าเต็มปากเต็มคำไม่ได้ว่ามันมาจากประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะ
อ้าวเขาก็ชนะการเลือกตั้งมานี่ลูก
เอาแล้วสวสองร้อยห้าสิบคนนะคะ
อ่ะอันนี้คือสิ่งหนูกำลังจะบอกว่า
มาจากไหนอันเนี้ยมันคือ เด็กๆสมัยเนี้ยเขาแค่ตั้งข้อสงสัยและคำถามแต่แค่ไม่มีใครตอบเขาได้แค่นั้นเอง
หนูกำลังจะบอกว่าอย่างน้อย
ใช่
จะต้องไม่มีอำนาจสว
ถูก
ในการยกมือเลือกนายก
ใช่ค่ะอย่างน้อยปัจจุบันนี้ควรจะไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากคอสอชแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันควรจะแบบประชาธิปไตยจริงๆแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะเวลาไปม็อบทุกครั้งเนี่ยก็จะแบบเห็นหลากหลายวัยอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเด็กๆอยากพูดอีกเรื่องนึงคือเด็กๆอะบางครั้งผู้ใหญ่หลายคนอาจจะบอกว่าน้องๆออกมาเรียกร้องอะไรกัน
เรื่อง อ่าอ่าอ่า
คุณยังเป็นเด็กคุณไม่ได้เสียภาษีอะไรด้วยซ้ำคุณมาเรียกร้องอะไรกับประชาธิปไตยรู้อะไรมากแค่ไหนเกี่ยวกับประชาธิปไตย
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเด็กทุกคนทุกๆคนบนประเทศนี้มันต้องเสียภาษีอยู่แล้วพี่
ถูก
ไม่ว่าจะทำอะไรมันมันคือการเสียภาษีอยู่แล้ว
เออ
ดังนั้นการที่เขาจะออกมาเรียกร้องตรงนี้มันคืออนาคตของเขาอะ
อืม
คุณควรรับฟังเขาแล้วก็เอาไปคิดบ้างไม่ใช่ว่าแบบว่าปล่อยผ่านไปดังนั้นเด็กๆอะที่จะออกมาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่น้องๆจะพูดได้จริงๆและกัดอยากให้น้องๆทุกๆคนจริงๆนะหันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นเพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย